กลับมาคุยกันต่อนะคะ เบรกนี้ขออนุญาตพี่สุนันท์ส่งเสียงมาทางสายโทรศัพท์แทนนะคะ พี่สุนันท์ยังอยู่นะคะ พี่สุนันท์
ยังอยู่ครับ
อยู่ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็น
โอ้โห เสียงหล่อหน้าหล่อนะ
ใช่ เดี๋ยวมันจะเป็นอุปสรรคเวลาเราบ่น
เสียงหล่อหน้าหล่อ
ใช่ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ยินพี่สุนันท์ไม่ชัดนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เราคุยกันไปแล้วว่าสถานการณ์โลกเป็นอย่างไร อาร์เจนตินาเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองย้อนกลับมาที่บ้านเรากันบ้าง วันนี้ในรัฐบาลภายใต้การนำของเศรษฐาทวีสิน แล้วเราก็รู้ว่าตัว เฮฟวีเวท ตัวหลักจริงๆเนี่ยมันคือนายทักษิณชินวัตร วันนี้ให้ใครหลายๆคนเขาก็มองว่ามันจะวนลูปกลับมาเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายประชานิยมใช่ไหมคะ เรื่องของการไปแทรกแซงกระบวนการต่างๆ โดยเฉพาะตอนนี้กรณีของแบงก์ชาติ อย่าลืมว่าตอนคุณทักษิณมาเนี่ย คุณทักษิณก็มีการปลดผู้ว่าแบงก์ชาติไปเหมือนกันสมัยเขาใช่ไหม แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ส่งสัญญาณแรงมากเลยจาก หลายช่วงตอนที่ผ่านมา แล้วก็ล่าสุดกรณีของอุ๊งอิ๊งที่ออกมาพูดว่า ความเป็นอิสระของแบงก์ชาตินี่แหละ คืออุปสรรคสำคัญของการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยมีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ค่ะ ว่ามันจะนำไปสู่การกดดัน จนกระทั่งแบบปลดผู้ว่าแบงก์ชาติคุณเศรษฐพุทธหรือเปล่าอ่ะพี่
เอางี้ ผมบอกว่าถ้าหากว่าเขาปลดผู้ว่าแบงค์ชาติเมื่อไหร่พวกเราลงบนถนนเลยนะ
เหรอ
อืม
เพราะมันส่งผลอะไรบ้างคะ
ควรจะลงบนถนนเลยเพราะว่าถ้าผู้ว่าแบงค์ชาติไม่อยู่นะ
ในเวทีโลก
ถ้าผู้ว่าแบงค์ชาติไม่อยู่ พวกเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ บ้านเมืองมัน
ค่ะ
ที่ผายไว้วอดแน่นอนล่ะ เพราะว่า เขาจะเอาแบงค์ชาติเนี่ยคือที่นางสาวอิงเนี่ยพูดบอกว่า ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยต้องปรับไป
อืม
นโยบายรัฐบาลใช่ไหม มันต้องดูว่าไอ้รัฐบาลนี้มาธปท.ต้องปรับไปรัฐบาลใหม่มาต้องปรับไปอีกรัฐบาลใหม่มาต้องปรับไปอีกนะทีนี้บางรัฐบาลมันก็เป็นโจรอีกรัฐบาลเป็นอ้างยี่ อีกรัฐบาลก็เป็นกังฉินเข้ามาเนี่ยมันจะไหวเหรอเนี่ยก็ต้องปรับไปปรับมาแล้วมันจะเหลือเงินทุนสำรองทั้งหลายแหล่ที่มีอยู่นะนโยบายต่างๆมันจะน่าเชื่อถืออย่างเงินบาทก็เหลือไป
ค่ะ
นี่ละมั้ง100 บาทต่อ1 ดอลลาร์มั้งก็ไปต่างจากหน้าเดี๋ยวก็ตัดเลขศูนย์ทิ้งนี้เพราะเงินเฟ้อมันขึ้นมานะ
ค่ะค่ะ
ไอ้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาเปิดตัวแสดงวิสัยทัศน์ในวันนั้นนะ
อืม
คือเราก็ ผมก็เคยบอกว่าคนเราบางทีมันก็มี ไม่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าตัวเองโง่ก็มีนะ
โห อันนี้มันบัวเต่าถุยเลยนะพี่
นะ มัน
<chuckles>
อืม
<laughs> ก็
ฮะ
แต่ทีนี้เนี่ย เราก็มองคนที่ไปนั่งฟังเขานะ เป็นหัวงอกหัวดำหัวเถิกหัวล้านนะ อัตคัดเกษาประเภทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
กูรูทุกสาขา
มีประสบการณ์ชีวิต
อืม
อาชีพอะ
มากมายคือทำความชั่วร้ายมาก็หลายคนนะมีความชั่วร้ายติดคุกติดตารางมาก็หลายคนนั้นเหมือนกันนะ
ใช่ ค่ะ <chuckles>
เป็นจะเรียกเป็นกลุ่มอาชญากรที่อยู่นั้นก็มีนะติดคุกติด
อืม
ทั้งในครม.ก็เสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งหลายแหล่เนี่ยถามว่า
อืม
คนพวกนี้นะ ยังมีจิตสำนึกอยู่หรือเปล่าว่าเฮ้ย คุณเป็นอยู่ในคอกขี้ข้า ของผู้นำสูงสุดของเขาเนี่ยเป็นคนที่ อาชญากร อยู่ในช่วงพักโทษ จากคดีทุจริตคอร์รัปชัน และ
อืม
อดีตนายกอีกคนหนึ่งกำลังหนีคุกอยู่ต่างประเทศเนี่ย นะ พวกคุณนี่ตกลงมีจิตสำนึกติดกะโหลกอยู่หรือเปล่ามโนธรรมเนี่ยว่าคุณกำลังอยู่ในข้อขี้ข้า
อืม
ของ อาชญากรที่ พยายามจะ บทปี้กฎหมายควบคุมคุมประพฤติอยู่ทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วคุณไม่สำนึกถึงอย่างอายว่าคุณต้องดูว่าไอ้พรรคที่คุณสังกัดอยู่เนี่ย มันมีความเคารพน่าเชื่อถือหรือเปล่าหนึ่งโดนรัฐประหาร2 ครั้งโดนยุบไป2 ครั้งนะ ไอ้ที่คุกคาคุกอยู่ก็มีนะหลายคนนะ 4-5 คนคาคุกอยู่นะ
อืม ค่ะ
เนี่ยแต่คนที่โผล่หน้ามาจากครม.เก่าหรือครม.ใหม่เนี่ย มันประวัติไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยเนี่ย คิดว่าแล้วพวกคุณเนี่ยนะตกลงมันมีจิตสำนึกด้านดีติดกะโหลกอยู่หรือเปล่าที่มันนั่งฟังเจ้ยแจ้วอะไรต่างๆแล้วมันเป็นขี้ข้าในข้อของพรรคเนี่ย มันมีความงดงามความดีอะไรที่ไปโชว์ชาวบ้านเขานอกจากความมัวหมองความอัปยศทั้งหลายแหล่
อืม
เราก็งงว่าในคนมองเฮ้ยเราไปขี้ข้าในข้อของคนที่ ติดคุกอยู่คนหนึ่งและหนีคุกอยู่คนหนึ่ง นะ และพร้อมที่จะทำความชิดประชาสาธารณต่างๆเนี่ยพยายามจะลุกไล่บี้ผู้ว่าแบงค์ชาติ การจะเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติได้แต่ละคนแต่ละยุคมาเนี่ยเขาได้รับการฝึกฝนมาไปทำงานไทย IMF มาไปทำงานที่ World Bank มาก็มีใช่ไหมสถาบันการเงินต่างประเทศมาก็มี และนางหญิงเนี่ยนางสาวหญิงนะมะม่วงจำบ่มเนี่ยถามว่าเคยไปแค่ขายแมคโดนัลล์หน้าเคาน์เตอร์แมคโดนัลล์เพื่อฝึกงานเนี่ย
ฝึกงาน เออ
มันจะทำมาหากินอะไรได้ถามสิอ่ะ เปิดกิจการมาก็เจ๊ง
อืม
ผู้บริหารร้านเล็บ
มหาวิทยาลัยชินวัตรก็เจ๊ง
ผู้บริหารร้านเล็บ
ขายจีน ไอ้ร้านไอ้ลูกชายก็ไปเปิดเชียร์มูชูดแอดมีแล้วก็เจ๊งใช่ไหม
เออ
ซูดิโอนั่นน่ะ
<chuckles>
นะ
ค่ะค่ะ
มหาวิทยาลัยชินวัตรก็เจ๊ง แล้วก็ไอ้อะไร Voice TV ก็เจ๊ง กำลังผ่องถ่ายพนักงานไปอยู่หอยม่วงกับช่องอสมทแล้วจะเปิดช่องใหม่ช่องซอฟต์พาวเวอร์หาเรื่องล้างผลาญเงินประชาชนอีก
อือฮึ
นี่มัน
อา
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ย มันยอมให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยพวกเดียวกันหน้าเดียวกันเลยน่ะ ไอ้พวกขี้ข้าในคอกเนี่ยนะ
อือฮึ
ไม่รู้จะอายไม่รู้จะ ว่าเกิดมาเป็นคนทั้งทีเนี่ย มันต้องมีเกียรติภูมิเกียรติยศที่ให้ชาวบ้านพูดถึงบ้าง
ค่ะ
ไอ้รุ่นใหม่เข้าไปหน้าใหม่ๆเข้าไปก็มีนะแสดงว่า พื้นฐานจิตสำนึกมีปัญหา ถ้าคุณเป็นคนดีคุณจะเข้าไปได้ถามเนี่ย นี่เข้าไปเหรอ
อา <chuckles>
ไม่อายเข้าไปถามจริงฮะไปนั่งเสื่องเสื่องเชื่องเชื่องฟังไอ้เด็กอมมือเนี่ยนะ
เออ ทีนี้
เด็กเนี่ย ขี้ใครหลังหูให้ขัดไปหมดเลยนะแต่งตัวแฟชั่นในหรูเป็นแสนเป็นล้านชุดเต็มมาโชว์นะ
อืม
มันไม่มีแค่ในห่อหุ้มเปลือก
อืมอืมอืม
ความปลอมไปทุกอย่างตั้งแต่เฟกตั้งแต่รูปร่างหน้าตาขึ้นมาจนกระทั่ง สติปัญญา มันยังคำดีคำเดียวที่โผยมีคำว่าพุทโธอย่างนั้นเอง
โอ้โฮ พุท <chuckles> ในโพยไม่ได้เขียนแล้วไงเพราะมันมีประสบการณ์ทั้งพุทโธทั้ง Thank you tea time มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในโพยจะไม่
เอ อ
อืม
เขียนแบบนี้แล้วเออๆๆ
เนี่ย คือเราต้องยอมรับเขาไม่อายในเรื่องสิ่งที่สุดยอดนะ คือพ่อแม่เนี่ยอยู่ในความอัปยศเนี่ยตัวเองเนี่ยมาพูดชัดชอดอยู่นะ
ค่ะค่ะ อืม
แล้วตอนเข้ามหาวิทยาลัยก็มีปัญหาก็มันรู้สึกอายอีกนะฮะ นะ
ค่ะ
อืมอ๋อ
มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อว่าแล้วสังคมไทยทนได้อย่างไร
ใช่ ใช่ ประเทศนี้ถ้านักการเมืองอายเนี่ยมันประเทศมันน่าจะดีกว่านี้
สังคมไทยเราโง่งมแบบนี้เลยเหรอถามเจ้า เสียงประชาชนเสียงสวรรค์นะเสียงประชาชนพวกนี้ที่เลือกพวกนี้เข้ามาเสียงสวรรค์นะ
ที นี้ อ๋อ
แล้วพรรคนี้ก็มาอันดับสองมาอ้างบอกว่าเนี่ยเราสามารถทรยศหักหลังพรรคเพื่อไทยได้มาเป็นรัฐบาลก่อนหน้าเราเคย
อ๋อ พรรคก้าวไกล
เราตบัดสัตว์ว่าเราไม่เอาสามลุงไม่สามปอหักสวอะไรนู่นนะแต่เราก็บอก
เออๆๆ
อืม
เป็นการทำที่ถูกต้องแล้วที่เราหักหลังคนอื่นเข้ามาแล้วก็มาเป็นรัฐบาล
ก็เขาถึงได้การพูดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาถึงได้ตั้งว่า10เดือนที่ไม่รอไงที่ไม่รอพรรคก้าวไกลใช่ไหมคะแล้วก็ชิงตั้งรัฐบาลเองเพื่อให้เห็นว่าเห็นไหมไอ้ที่เขาไม่รอเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยแล้วก็จะต้องทำต่อทำต่อก็คือทำให้มันเต็ม10อะตอนนี้มันไม่เต็มบาทอยู่มั้ง
คือ
<chuckles> ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ทีนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะในความเชื่อมั่นของนักลงทุนหรือว่าในต่างชาติเนี่ย
อืม
มันมีผลกระทบแค่ไหนกับการที่ส่งสัญญาณในการกดดันแบงก์ชาติแบบนี้คะพี่สุนันท์ตอนนี้ในแวดวงนักลงทุนเป็นไงบ้าง
อ๋อมันกระทบดีว่าคือ ธนาคารกลางของชาติมันถูกกดดันถูกแทรกแซงอ่ะ
ค่ะ
แทรกแซงอย่างชัดเจนอ่ะนะ มันก็พยายามกดดันนะคือเอามันก็แทรกแซงการทำงานอ่ะมันก็สูญเสียความ มันไม่สูญเสียเพราะว่าผู้ว่าแก่งแต่ผู้ว่าอดีตบางคนก็ยอมนะวิ่งหานักการเมืองให้ได้ตำแหน่งแต่คนนี้ก็คงพร้อมอ่ะ
อืม
คงพร้อมที่จะไปอ่ะนะก็เพื่อรักษาหลักการไว้ซึ่งก็ ตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ย คุณเศรษฐพุฒิเนี่ยพูดตรงๆผมไม่ได้ตั้งความคาดหวังอะไรมากนะเพราะมาจากผู้ช่วย ของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย นะก็เป็น หนักทางด้านวิชาการแต่พออยู่ตรงนี้เนี่ยผมว่าระบบแบงก์ชาติเขาแข็งนะ เมื่อผู้ว่าจะอ่อนทางการเมืองเนี่ย ก็จะเหมือนอดีตผู้ว่าบางคน ที่วิ่งหานักการเมืองให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่ง แล้วก็คนในแบงก์ชาติก็
อืม
เรียกว่าเขาให้กลด่านะ ก็เป็นตราบาปไปแต่คนนี้เขาพยายามรักษาหลักการแล้วก็คือที่เขามาเป็นวันนี้ได้นี่ก็ฟังเสียงของคนในแบงก์ชาติว่าเป็นยังไง
อืม
ควรจะต้องวางยังไงบ้างแล้วมาพิจารณาถูกต้องเขายืนหยัดหลักการว่ามันลดดอกเบี้ยไม่ได้
อืมอืมอืม
ลดดอกเบี้ยไปนะ
ค่ะ
ส่วนต่างเงิน ดอกเบี้ยในประเทศกับต่างประเทศมันก็แตกต่างกัน เงินก็จะไหลออกด้วย นะค่าเงินบาท นะมันก็ยิ่งอ่อนไปอีก ซึ่งอาจจะดีกับการส่งออกแต่ว่ามันดับสองคมในเรื่องค่าเงิน แข็งไปก็ไม่ดีอ่อนไปก็ไม่ดีนะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้แหละ
ค่ะคืออุ๊งอิ๊งเขาบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกวันเนี้ยปล่อยให้ใช้มาตรการการคลังในการที่จะพลิกเศรษฐกิจประเทศอย่างเดียวเลยมาตรการการเงินเนี่ยไม่ทำอะไรเลยคือโทษไปที่ผู้ว่าแบงก์ชาติเพราะว่าไม่สนองนโยบายโดยเฉพาะเรื่องของการลดดอกเบี้ยใช่ไหมและตราบใดที่ยังไม่ยอมลดดอกเบี้ยนะ
อ๋ อมันนโยบายไม่ได้หรอกไม่ได้ก็มีนโยบายก็นโยบายไป แต่แบงก์ชาติเขาก็มีหลักการเขาต้องรักษาไอ้หลักการวินัยทางการเงินต้องมีวินัย
อืม
คือจำได้ไหมพรรคการเมืองเนี่ยมันจะพรรคเนี่ยที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรมาเนี่ย
อืม
นะของทักษิณและพรรคทักษิณเนี่ยแต่ก่อนนี้ก็จ้องว่าจะเอาเงิน
ค่ะ
ทุนสำรองไปใช้ถูกไหม
เงินสำรอง
เงินของตางก็จะเอาไปใช้จนกระแสต่อต้านมากผลสุดท้ายต้องถอยเลย
ค่ะ
แม้เงินทุนสำรองผลปี้แล้วนะ พอจำได้ไหม
อือฮึ ใช่
แล้วคนก็ลุกขึ้นมาต่อต้านกันทีว่าต้านกระแสไม่ไหวไง
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็คงมั่นใจว่า โอ้เขาคงคะแนนนิยมกลับมานะห้อมล้อมอะไรมีคนขุนพลอยพยัคฆ์เยอะรอบด้านเยอะแล้วดูดิ เวลาพูดพลาดออกมานะ ตั้งแต่นายก ตั้งแต่อะไรนะนายอ้วนโอ้โหออกมาเฉลียแบบ
ทุกคนออกมาปกป้องค่ะ
ไม่มันไม่ปกป้องมันเฉลีย
อย่าง ภูมิธรรมบอกว่าแบงก์ชาติไม่ใช่อะไรที่จะวิจารณ์ไม่ได้ นายกเศรษฐาก็บอกว่าสิ่งที่อุ๊งอิ๊งทำเนี่ยเพียงแค่ต้องการสะท้อนเสียงของประชาชนแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาทางคุยกับแบงก์ชาติ
เฮ้ยประชาชนที่ไหนมันก็อ้างไปที่ไหนว่าประชาชนที่ไหน
ไม่รู้ <chuckles> ประชาชนแถวไหน
แล้วมัน มีก็มีอยู่คนที่ไปฟังเขานะมันก็มีแต่ไม่ใช่คนชนส่วนใหญ่อ่ะ
เออ อ่าอ่าอ่า
มันก็อ้างไป
ค่ะ ค่ะ
แหกปากไป นะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เสาค่ะ
คือพวกอหิวาเนี่ยนะพวกอหิวาเนี่ยนะ จะอ้างเสมอเราเข้ามาทำงานเพื่อประชาชน
ใช่
มันพูดด้วยตาไม่กระพริบเลยนะ
ใช่
พวกอหิวาเนี่ย เข้ามาทำงานเพื่อประชาชนเราไม่คิดถึงประเด็นอื่นแล้วนะเรามุ่งหน้ามุ่งตาทำงานเพื่อประชาชน
เออ
ฟังแล้วอยากไข้หากอย่างนี้นะ
<chuckles>
คือมันหน้าบ้านๆจน
ค่ะ
มันไอ้เรียกว่าเอาไปทำถนนพระรามสองนี่รับรองอยู่ได้ชั่วนิรันดร์เลยล่ะ
โอ้ไม่มีทรุดไม่มีทรุดไม่มีแตกไม่มีอะไร
อืม
หน้าไอ้พวกนี้ทำถนนพระรามสองนะ
<chuckles> เออแข็งแรงทนทาน
อยู่ได้ชั่วนิรันดร์กาลนะชั่วลูกชั่วหลานมันนั่นแหละ
ค่ะ
แต่แปลกนะ
ค่ะ ค่ะ
คนพวกนี้นะที่มันเป็นขี้คอกอยู่นะเป็นขี้ข้านะ มันกลับอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยนะ
ได้ดิบได้ดีด้วยได้ดิบได้ดี
มัน
อืม
กันหมด
มันเป็นข้าหลายเจ้าบ่าวหลายนาย
อืม
มันพวกนี้มันเวลามันเคลื่อนตัวกระดูกสันหลังมันขนานไปกับพื้นผิวโลก
อืม อืมอืม
<chuckles>
นะมันไม่ตั้งตรงเหมือนพวกเรา
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เสาร์
เวลามันไปหาเจ้านายเนี่ยไปหาเจ้านายก็ต้อง ลำตัวต้องขนานกับพื้นผิวโลก
ต้องน้อมเออต้องน้อมไปนะ จะเดินแบบว่าตรงๆตั้งฉากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออเออ ค่ะค่ะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเศรษฐาแล้วก็อุ๊งอิ๊งนะคะก็เลยน่าจะแบบหลบปฏิกิริยาตอบโต้หลังจากที่ไปพาดพิงผู้ว่าแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เลยไปอีสานเลยค่ะ
เขา
ไปมีกิจกรรมมวลชน
ไปเยียวยา ไม่ เขาไปเยียวยารักษาใจพยายามห้ามเลือดอยู่เลือดไหลไม่หยุด
ห้ามเลือดห้ามเลือด <chuckles> อ๋อใช่สิเพราะว่า
เลือดไหลไม่หยุด
นอกจากจะไปเปิดเขาเรียกว่าเปิดตัว ผู้สมัครนายกอบจแล้วนะคะอันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ว่ามันเริ่มเห็นเค้าลางของการเมืองที่จะมีการเปลี่ยนช่องย้ายค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ๊งอิ๊งก็ไปลงพื้นที่ลงอีเวนต์ ทางภาคอีสานแล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะตอนนี้เขาเรียกว่าขายเหล้าพ่วงเบียร์ค่ะพี่โสพี่สุนันท์คะคืออุ๊งอิ๊งเขาเปรียบเทียบอย่างนี้เขาบอกว่า
อืม
เป็นตัวเขาจะเป็นครูประจำชั้นใช่ไหมคะเขาบอกว่า
หา
ใช่ตัวเขาจะเป็นครูประจำชั้น
เป็นครูประจำชั้นเป็นนักเรียนยังเป็นนักเรียนยังไม่ได้เลย
เขาบอกประเทศเราเนี่ย
เมื่อก่อนเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่เหรอเมื่อก่อนเป็นหัวหน้าครอบครัวจำได้ไหม
ใช่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วใช่ <chuckles> เปลี่ยนแล้วเขาเหมือนว่าประเทศเราเนี่ยเหมือนกับเป็นโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วก็เวลาที่นักเรียนมีปัญหาอะไรอ่ะนักเรียนจะนึกถึงครูประจำชั้นก่อนใช่ไหมคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วก็จะไปแจ้งครูใหญ่อีกทีหนึ่งในคราวนี้เนี่ย ครูใหญ่กับครูประจำชั้นเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย รับรองปัญหาของพี่น้องไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้แน่นอนนี่
คือทำมหาวิทยาลัยจีนไว้ยังเจ๊งเลยจะเป็นครูอะไรครูใหญ่ที่ไหน
อืม
ฮะ
ฮะ
ก็
ทำมหาวิทยาลัยจีนไว้ยังเจ๊งเลย
ครูใหญ่ทักษิณ บุรีรัมย์เขามีครูใหญ่เนวินนะตอนนี้ภาคอีสานเนี่ย
อ่า
เพื่อไทยเขาไปขายแบรนด์ครูใหญ่ทักษิณแล้วนะเปรียบเทียบทักษิณเป็น
อ่า
อืม
ครูใหญ่แล้วก็ตัวเองเป็นครูประจำชั้น
สอน สอน นี่ สอนวิชาระบบขี้ข้าให้ได้ดีเป็นขี้ข้าอย่างไรให้ได้ดีอย่างเงี้ย
โอ้ย
อืม
โอ
วิชานี่นะเป็นขี้ข้าอย่างไรจะได้ดีถึงได้ดี
๊ย ค่ะ ค่ะ นี่ก็เรียกว่าห
จบจบได้
ลบกระแส
จบได้ปริญญาตรีปริญญาเอกเลย
ค่ะค่ะโอ้
คือ เราต้องชมว่าเธอไม่อายเลยเราเรียกว่าสุดยอดจริงนะว่ามันดีเอ็นเอนี่สุดยอดนะดีเอ็นเอเดียวกันเลยนะ
DNA เดียวกันใช่
อืมอืมอืม อืม
มันเข้ากระลึกไปในกระดูกดำเลยเนี่ย
อืม
ค่ะค่ะค่ะ ส่วนการเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็มีรายชื่อที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนายกอบจ ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันนี้แหละค่ะแต่ทีนี้มันจะมีกรณีที่พะเยาค่ะที่มีการเปิดตัวนายอัคราพรหมเผ่าซึ่งปัจจุบันก็เป็นนายกอบจพะเยาอยู่ก็เท่ากับว่า เป็นสัญญาณให้เห็นแล้วว่ากรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยสงสัยจะได้ย้ายกลับมาอยู่ค่ายเดิมคือค่ายคุณทักษิณแน่นอนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น
อืม
สัญญาณทางการเมือง ค่ะ
อืม
ก็มีรายชื่อที่น่าสนใจที่เขาไปเปิดตัวนะคะอย่างลำพูนก็มีอนุสรณ์วงศ์วรรณปัจจุบันเป็นนายกอบจลำพูนที่ลำปางมีตวงรัตน์โล่สุนทรปัจจุบันเป็นนายกอบจลำปางพะเยาก็อัคราพรหมเผ่า
อืม
แพร่ก็คืออนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกอบจแพร่นะคะสุโขทัยนายมนูพุกประเสริฐนายกอบจสุโขทัยก็เรียกได้ว่าเขาเรียกว่า
อืม
ก็คือนายกอบจคนปัจจุบันนี่แหละที่เปิดตัวไปทั้งหมดเนี่ย6คนในสีเสื้อของพรรคเพื่อไทยแน่นอนแล้ว
ครับ
สัญญาณมา ค่ะ
อืม เขาหน้าอบจทางนั้นก็รู้สึกทางก้าวไกลจะบุกหมดนะสว แล้วก็ท้องถิ่นนี่ก็
ใช่
จะบุกหมดนะใช่ไหม
ใช่ใช่คือ
อืม
เรื่องของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นธงที่ทางก้าวไกลเขาเรียกว่าอะไรนะมุ่งมั่นอยู่แล้วใช่ไหมคะในส่วนของสวเองเนี่ยทาง ก้าวหน้านี่เราต้องแยกกันนะคณะก้าวหน้าโดยธนาธรเนี่ยเขาก็เปิดแคมเปญเลยค่ะสวประชาชนก็เดินสายรณรงค์ให้คนมาสมัครเป็นสวกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้มีสิทธิ์เข้าไปเลือกสวที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงแต่เนี้ยมันก็จะมีคนที่เขาไปร้องแล้วนะคะว่าแบบนี้เนี่ยการรณรงค์แบบนี้ทำได้หรือเปล่าอันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องวุ่นๆที่จะตามมาในช่วงนี้แหละเพราะว่าสวชุดปัจจุบันเนี่ย10พฤษภาคมนี้ก็หมดวาระแล้วนะคะหมดวาระแล้วสำหรับสวชุดปัจจุบัน
อืม ครับ
เอา
นะคะ
มา
งี้ดีกว่า จะมีเลือกตั้งหรือเปล่าเนี่ย
นี่มัน นี่ถ้าคือเราก็ดีไปอย่างนะ คือล้างบางสวพวกลากตั้งกันนะ มันไป จบไปนะแต่ว่าของใหม่นี่มันจะยังไงอ่ะ นะ200 คนของใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงจะมาจากที่ไหนก็
ไม่เคยรู้ ไม่เคยรู้
นะ
ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไงหรือไม่มีใครรู้ว่าจะมีเลือกตั้งหรือเปล่าพี่ส
ทั้งสองอย่าง
<laughs> พูดให้จบพูดให้จบด้วยเออเออ
นะ เอาหนึ่งรัฐบาลนี้อยู่ถึงกันยาไหมเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
นะคือพฤติกรรมอย่างเนี้ย
เออ
พฤติกรรมตัวเร่งเหลือเกินเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
อา
นี่ถือว่าพฤติกรรมเร่งมากเลยนะ
อืม
ไฟมันสุมขอนอยู่เนี่ยพัดลมมาตั้งให้ไฟมันโหมดีๆมันยิ่งกว่าโกดังสารเคมีอีกอะนะ
อืม
อืม
จะมีหรือเปล่า จะมีคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่จำเป็นต้องมีรถถัง
ค่ะ
มีไอ้กระบอกปืนอะไรมาปืนใหญ่ไม่มีนะแค่ไปกระซิบ
อืม
อิ่มแล้วก็ไปได้แล้ว
อืม
เขาเรียกว่าอะไร
ก็
นี่พอแล้ว
นะ แอนแอนยุคดิจิตอลเหรอ
อ่า
<laughs> แอนแอนยุคดิจิตอลเนาะเออ
ไปได้แล้ว เสียงไปตบเท้าเสียงโอบตบเท้าปบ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 
สุดท้ายก็กลับ นั่น นี่
ไปได้แล้วอย่างเงี้ย
ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ใช้ซอฟต์พาวเวอร์
ปีนี้ 67 67ใช่ไหม10 ปีนะ10 ปีนะ10 ปีนิดหน่อยนะเอ้ยจะครบ10
ค่ะ
ปีเนี่ย
ค่ะ
เพราะมัน22 พฤษภาถูกไหม
57พฤษภาเนี่ย 22นี่ไง22 พฤษภานี่ไง
อืมอืมอืม อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันเออ
เราจะ เราจะแอนแอนกันทุกๆทศวรรษไม่ได้นะคะพี่
ครบรอบ 10 ปี
มันมีความจำเป็นมีความจำเป็น
<laughs> อ้าวเหรอคะ
อืม
อ๋ออ๋อ
อืม
ในเมื่อการเมืองมันสามานแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เป็นต้นเหตุเพียงพอที่จะให้มีแอนแอนได้ไง ก็เขามีเขาอ้างเสมอแหละ
อืม
อืม
มีเรื่องจากการทุจริตคอร์รัปชันมีความจะปลดผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะ ซึ่งจะ
อืม
อืม
ทำให้เกิดความสูญเสียต่อโครงสร้างทางการเงินระหว่างประเทศนะความพยายามที่จะกู้เงินสร้างหนี้เกินตัวเอาเงิน
อืม อืม
อืม
ธนาคารของธกส.มาจะสร้างปัญหาให้กับเงินที่ช่วยเหลือชาวบ้านโอ้ยที่ผมเขียนให้ก็ได้เอามาเหตุผลน่ะ
อืมอืมเข้าใจ
เขียนให้ก็ได้
เข้าใจ
เขียนรอไว้เลย
แถลงการเนี่ย
แล้ว
เออเขียนรอไว้เลย
เราสมมติว่ามีทักษิณก็จะยังอยู่ไหม
โอ้ยท่านยังไปทั้งโคตรเลยงานนี้ไปทั้งโคตรเลยล่ะ
<laughs> เออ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 
ไปหมดอะไปหมดทั้งโคตรนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยว
อืม
ไอ้คนที่อยู่เมืองนอกก็ไม่ทันได้เข้ามา
ปิดท้าย
คนที่อยู่เมืองนอกก็ไม่ทัน
ค่ะ
อืม
ได้เข้ามาก็ไปอยู่ด้วยกันคราวนี้
ดับฝันเลยนะ
จะดูไบเรื่องอังกฤษกันเลยใช่
แต่ก็ดีนะอบอุ่นนะเอออบอุ่นนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอวันเกิดปีใหม่ตรุษจีนเชงเม้งเนี่ยเดี๋ยวต้องแบบบินไปหากันอีกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไปอยู่ด้วยกันอบอุ่นเลยอืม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 
ไปทั้งโคตรเลยกันนี่ เออ ใช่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  เพราะมันครั้งที่แล้วมันโคตรโกงแล้วโกงทั้งโคตรจะนี่ไปทั้งโคตร
ค่ะค่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยประเด็นดราม่าในโซเชียลหน่อยแล้วกันนะคะ กรณีของโน้สอุดมค่ะ ที่เขาจัดทอล์กโชว์ special ที่เขาทำกับเขาเรียกว่าทำแล้วก็เอาฉายอยู่ใน Netflix ตอนนี้เนี่ยนะคะ มันมีประเด็นที่ไปพูดถึงเรื่องของพอเพียง แล้วก็กำลังเป็นประเด็นที่คนเขาก็ เขาเรียกว่ากระแสตอบรับตอบกลับเนี่ยไม่ดีนะคะเพราะว่ามันเป็นความเข้าใจพอเพียง ของโน้สอุดมที่ดูตื้นเขินอย่างมากเลยคือเขา ไปพูดถึงเรื่องของ พอเพียงของเขาคือการไปปลูกผักทำเกษตรนะคะพี่เขาบอกว่าเขาเคยลองไปใช้ชีวิตแล้วนะอยู่กับธรรมชาติอยากรู้สึกพอเพียงบ้างสารภาพเลยว่าผมเป็นคนไม่รู้จักพออยู่ไม่ได้จริงๆอย่ามาดัดจริตเห็นพวกที่แบบไปปลูกผักเนี่ยรู้ไหมพวกเนี้ยมันพอกครีมกันแดดมามันลงจากรถแอร์ลงจากรถตู้มันปลูกผักถ่ายรูปเสร็จมันก็ขึ้นรถกลับไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคือก็พูดในมุมมองของโน้สอุดมให้เป็นเรื่องตลกไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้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 ค่าพอเพียงนะ นี่ใช่ไหม
ใช่นี่แหละ
ได้ค่าเศรษฐกิจพอเพียง
คือ
เออ
มีดาราคนหนึ่งเนี่ยนะ ผู้หญิงผมจำชื่อไม่ได้ที่เขาไปทำโคกหนองนาจนกลายเป็นตัวอย่างจำได้ไหม
อืม
ค่ะ
โคกหนองนา
อะฮะ
ที่มีเป็นดาราหนังแต่งงานผู้กองแต่งงานผู้ตำรวจอ่ะ ชื่ออะไร
อืม
เดี๋ยวกันเข็มดับเพชรเพชรอะไรสักอย่าง แป้นี่อะไรนะเดี๋ยว
แพนเค้กเหรอคะแพนเค้กเหรอคะน้องแพนเค้กเหรอคะ
แพนเค้กแพนเค้กใช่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 
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ใช่ เขาเป็นเขาไปทำโคกหนองนา โมเดลเนี่ยนะที่ว่ามีที่ดิน4 ไร่แล้วก็เป็นบ่อปลาเลี้ยงหมู
ค่ะ
แล้วก็ทำปลูกข้าวอะไรเนี่ยก็ทำ เป็นโคกหนองนาโมเดลเขาเป็นโมเดลของโคกหนองนานะ ซึ่งก็หลายอย่างนี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตพอเพียง
อืม
ซึ่งอยู่ได้นะ4 ไร่เนี่ย ทำบ่อปลาแบบคุณสุนันท์เนี่ยแต่คุณสุนันท์ทำเกินคือรวยมีที่ดินเยอะไปหน่อยหนึ่ง เขาให้ทำแค่4 ไร่เขาไปทำ16
อืม
ไร่เยอะไปหน่อยหนึ่ง
ไม่
ค่ะ
ทำ4 เท่า
<chuckles>
ซะ
ผมหวีผมอยู่โคกหนองนานะผมก็ได้หวีนะแป้งก็ไม่ได้ทานะครับ นะ
อ่าก็ใช่ไง
แล้วก็
ค่ะค่ะ
ดู
ค่ะ
คือบางคนเขาก็อยู่เขามีลูกมือช่วยเขามีลูกมือช่วย
ผิวผมว่า เขาผมว่าทำแบบ
ใครที่จะไปทำเองทำไหวได้ที่ไหนล่ะ
ลุยลุย พอกับ ลูกจ้างที่จ้างมาชั่วคราวนะครับที่งานมีงานก็จ้างมาเนี่ย
นั่นนั่น
ลุยเหมือนกันนะครับ
นั่นนะ
ผมทำนาจริงนะครับทำสวนจริงนะ
ก็ใช่ไง
คุณสมวังก็เห็นนี่งูเงือผม
คือโจ๊กของโน้ตเนี่ยนะใช่
งูเห่างูอะไรผมลุยหมดอ่ะ ไม่สนน่ะ
คือโจ๊กเนี่ยนะแต่โน้ตแต่อุดมเนี่ยนะ
อืม
ผมเคยไปนั่งฟังเขาโจ๊กทีนะผม
อืม
ครึ่งชั่วโมงนี้ฟังอยู่ผมไม่หัวเราะไม่ทีเดียวเส้นผมลึกอ่ะผมเลยเดินออกเลย
อืมเออผมก็เป็นคนเส้นลึกผมก็เป็นคนเส้นลึก
ขำไม่ออก
เป็น
นะ
อา
คนเส้นลึก
คือผม
อืม
ๆๆ
คือเห็นว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นคือทำไมคนต้องหัวเราะทั้งหมดที่ผมเงียบอยู่คนเดียววะ ผมก็งงเลยนะว่าจะไม่
อืม
ค่ะ
อืม
เส้นผมลึกมากเลยอยากแท้อย่างถึง
ค่ะเออ
อืมอืม
ขอนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่ ทรงพระราชทานเอาไว้เมื่อ 17 มกราคม ปี 2544 ที่พระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล บางช่วงบางตอนพระองค์ท่านตรัสว่า ฉันพูดเศรษฐกิจพอเพียง ความหมายคือทำอะไรให้เหมาะสมกับฐานะของตัวเอง ทำจากรายได้ 200-300 บาท ขึ้นไปเป็น 20,000 30,000 คนชอบเอาคำพูดของฉัน เศรษฐกิจพอเพียงไปพูดกันเลอะเทอะ เศรษฐกิจพอเพียงคือทำเป็น self sufficiency มันไม่ใช่ความหมาย ไม่ใช่แบบที่ฉันคิด ที่ฉันคิดคือ self sufficiency of economy เช่น ถ้าเขาต้องการดูทีวี ก็ควรให้เขามีดู ไม่ใช่ไปจำกัดเขาไม่ให้ซื้อทีวีดู เขาต้องการดูเพื่อความสนุกสนานในหมู่บ้านไกลๆที่ฉันไป เขามีทีวีดูแต่ใช้แบตเตอรี่ เขาไม่มีไฟฟ้า แต่ถ้า sufficiency นั้นมีทีวีเขาว่าฟุ่มเฟือย เปรียบเสมือนคนไม่มีสตางค์ไปตัดสูทใส่ และยังใส่เนคไทเวอร์ซาเช่ อันเนี้ยเกินไป คือมีคน
อืม
ไปตีความหรือเข้าใจเศรษฐกิจพอเพียง กันผิดๆนะคะ ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือต้องแบบต้องจน ต้องอยู่แบบโอ๊ยปลูกกระเบียดเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
แต่ อยู่แบบสบายๆมีความสุขเลยอย่างผมไปอยู่นู่นนะพอต้นทุนก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็มีความสุขกับการทำงาน
แต่ความพอเพียงคือความพอประมาณ ค่ะ ค่ะ
happy มาก
เรา
ร้อนหน่อยแต่เวลาผล
เราทำอาชีพนี้ก็พอเพียงได้เหมือนกันไง
ผลิตออกมาก็ happy มีความสุข
อืมอืม
เราไม่จำเป็นต้องเป็น
อืม
อืมอืม
เกษตรกรเนี่ยอาชีพพอเพียงขายขนมครกก็ได้ถ้ามีรายได้ดี่
ใช่ใช
ทำงานสื่อเนี่ยก็พอมีพอกินได้อยู่ไม่ได้ไปรับ
ใช
อืม
ซองขาวจากใคร่ก็โอเคได้กินอยู่ใช่ไหม ก็ไม่
ค่
นั่นแหละ
ได้ไปหวังว่า
ะ
อาชีพอะไรก็ได้อาชีพอะไรก็ได้ให้มัน
อาชีพที่ต้องขับลัมโบกินี่ นะ
รู้จักใช้
จะไปขับลัมโบกินี่ไม่ได้ไปหวัง
รู้จักประหยัด รู้จักเก็บออมเท่านั้นเอง
อา
อาชีพอะไรให้มีความสุขกับอาชีพด้วยนะ
อาๆ
คือ
จริงๆมัน
แล้ว
อย่าไปเพ้อ
คือ
เป็นอาชีพที่
เจ้อ
ทางสายกลางอา
สุจริตนะครับ คือทำยังไง
เออ
ค่ะ
ก็ได้ให้สุจริต
คือ มีความเพียงพอนะสิ่งที่ตนมีอยู่เนี่ยนะ ไม่ว่า
อืม
แต่มาทำเนี่ยจะหาเงินไปดาวเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่มีแล้วเนี่ยนะมา ไอ้บ้าน มันเริ่มต้นราคา70 ล้านนี่เราก็อยากไปอยู่กันนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นการ
อา มี มี 100 ใช้ 150 อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่
เออมันทุรนทุรายเกินตัวไปใช่ไหมเป็นหนี้เป็นสินเขานี่แหละไอ้หนี้ครัวเรือนนี่แหละคือไม่รู้จัก
<chuckles> เออ ๆ ค่ะ ใช่ๆ ๆ
สภาวะที่ว่าอยู่แบบพอเพียง นกน้อยทำรังน้อยแต่พอตัวจะไม่ได้เหรอ
อาๆหรือ
ใช่ไหมล่ะ
คำพุทธก็คือทางสายกลาง ใช่ไหมคะ อยู่ทางสายกลางพอประมาณ
อ่า
พออยู่พอกิน ไม่โลภ อะไรอย่างงั้นอืม
จะต้องไปดิ้นรนมีเงินตั้งหมื่นล้านแสนล้านทำไมอ่ะตายก็ไปไม่ได้
ๆ ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ <chuckles>
ถามสิ
อันนี้ก็เลยเอามาคุยกันว่า
ฮะ
มันมีการแบบ เป็นมุกที่ไปด้อยค่าคำว่าพอเพียง แล้วก็เกิดจากความตื้นเขินความไม่เข้าใจของผู้พูดเองอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่เข้าใจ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 แน่นอนแล้วไปเปรียบเป็นเรื่องโจ๊กกันแต่ว่าไม่รู้ว่าผลมันมาเยอะเพราะว่า
อื ม ๆ ๆ
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นปรัชญาการดำเนินชีวิตนะครับไม่จำเป็นต้องรวยหรอก ให้พอมีพอกินแล้วก็แบ่ง
อาจจะดับก็ได้นะ
ใช่
ปันที่เหลือก็ขายไง
อาจจะดับก็ได้งานนี้
แล้วแบ่งปันก็แบ่งปันผมนี่หลายหลายอย่างนะทำหลายอย่างนะก็แบ่งปันด้วยแต่ว่าในใจมันมีรากฐานทางความคิดมันมีอยู่แล้วไงเรื่องการใช้จ่ายที่พอเพียงและการแบ่งปัน
ค่ะ
แต่โน้สอุดมเขาอาจจะไม่มีอย่างนี้เลยไง เขาถึงไม่เข้าใจ
เขามีเงินเยอะ
ค่ะ
เขามีเงินเยอะเขาคือถ้าคนเขาดิ้นรนเลยนะคุณจะไปทำพอเพียงมันก็ไม่ได้เพราะเขาเลยขั้นตอนนั้นมาแล้วไง
โอ้ยเขารวย ใช่ อ่าฮะ
อืม
ใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ก็บอกว่า
ใช่ใช่
ผมไม่รวยเนี่ยผมจะไปนั่งตากแดดไม่เงินเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเนี่ยจะไปนั่ง ตากแดดนั่งในดมขี้หมูกินปลาเนี่ยนะ
อืม
อยู่กลางแดด
อืม
เออเออ
เนี่ย ไม่ได้หรอกไม่ถูกจริง
รดน้ำผักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวใช่ค่ะ
เดี๋ยวหน้าผมแห้งเดี๋ยวออกหน้าจอไม่ได้นะไม่ได้หรอก
<chuckles>
คือชีวิตเรามันจะมา ชีวิตจะมาตอแหลไอ้ลวงโลกมาไม่ได้
อืมอืมอืม
แต่ครั้งนี้อาจจะเป็น จุดดับก็ได้นะเราก็ไม่รู้
ค่ะ
อืมอืม
นะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่คุณกมล
ต่อไปอาจจะตลกไม่ออกอะตลกไม่ออก
คนในประเทศไทยนี่คนฉลาดอีกเยอะนะยังเป็นแฟนคลับเขาเยอะนะ
ค่ะ ใช่
เออ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ